สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ ครับก็คือเก่านั่นแหละเนาะครับมือใดก็คือเก่านั่นแหละเพราะว่าก็กิจวัตรประจำวันของพ่อใหญ่หวาดก็หาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูมาให้คุ้ยสมาชิกหลายคนหลายชีวิตนะครับที่รอถ่ายกินน้ำก็ไปเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้วละสำหรับมือนี้ก็ผ่านพ้นภารกิจไปอ่าเบิ่ง YouTube ก็ป้าฉลองพันซับเด้อพ่อใหญ่หวาดก็ได้โอ้ยดีใจหลายฉลองพันซับกินข้าวง่ายนำกันเด้อมีหยังกินน้อเนาะเบิ่งก่อนเด้อมามาเรียนเชิญ เอฟ ซี ก็มากินข้าวง่ายพร้อมๆกันกับพ่อใหญ่หวาดนี่แหละเนาะครับเนาะโอ้เมนูอาหารเช้านี่โถโถโถมนี่ฮอดสัตว์น้ำจืดสัตว์น้ำเค็มตัวนี่ <laughs> อันนี้ก็มากินนำกันเด้อสัตว์น้ำจืดก็บ่แม่นปลาน้ำจืดดอกครับหอยหอยเชอรี่ก้อยบักหอยก้อยบักหอยพ่อใหญ่หวาดเรียนเชิญ เอฟ ซี มาซิมนำกันอืมหาเทียซิมก็เฮ็ดสีเข้มๆจักหน่อยมันจังจะได้คึดฮอดกันโดนอันนี้ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งก็เอามาปิ้งปิ้งก็ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็พอกินได้หรอกล่ะว่าตั้งแต่มันติงขิ้งว่าแต่ถือไฟแล้วมันหดยาวลูกก็กินได้เนาะครับอาหารหลักๆของยายหวาดก็แม่นบักขามหวานอาหารหวานนี่แหละเนาะครับมากินนำกันเอ้าเป็นหยังคือจังเอิ้น เอฟ ซี มากินน้ำแท้พ่อใหญ่หวาดมื้อนี้ซุมื้อคือยังบ่เอิ้นก็เอิ้นซุมื้อแหละครับเอิ้นในใจแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินมื้อนี้เลยเอิ้นออก YouTube เพราะว่าพ่อใหญ่หวาดดีใจที่ได้ครบพันซับนะครับก็เป็นการฉลองไปในตัวนั่นละก็คือว่านั่นละเนาะครับแนวหมู่นี้มันก็เฮ็ดเอาเองเป็นเอาเองบ่ได้ถ้า เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องป้องปายแม่ป้าพ่อลุงบ่ซอยบ่กดซับกดไลค์ให้ก็บ่ได้มาปานนี้ดอกครับที่ได้มาปานนี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องย้อนแฟน เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดนั่นล่ะกดให้ไลค์ให้นะครับเนาะก็โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่อุดหนุนจุนเจือที่ซอยนิ้วมือของท่านแต่ละนิ้วนี่มีความหมายสำหรับพ่อใหญ่หวาดเด้อครับเด้อกดปั๊บโหลดพ่อใหญ่หวาดก็ขอบบุญขอบคุณในใจนี่ละดีใจหลายเนาะครับที่บ่ได้ถิ่มได้ปากันคอยเบิ่งคอยแย่งกันไปนี่ละเนาะครับก็ไปผุ่นกินปลามาพี่กินข้าวก็คิดฮอดคิดถึงอยากมาเล่นน้ำก็มามาเยี่ยมมายามพ่อใหญ่หวาดก็ยินดีต้อนรับทุกมื้อทุกเวลานั่นแหละเนาะครับสำหรับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดกินข้าวแล้วก็สิได้ ไปเอาหญ้าให้ควายให้งัวตัวบาดนี้ <laughs> ให้เขากระถาอยู่ในคอกอยู่เดี๋ยวนี้ มามากินน้ำกัน <laughs> อ่ะกินเขาก่อนครับบาดเนี่ย นางกวง กับสมาชิกของเขา พวกลูกๆหลานๆเขานี่ละอยู่ในคอกสิได้เอาออกไปกินน้ำเขาเนาะครับเนาะ ก็เอาออกไปที่ละตัว เข้าแถวกันเด้อเข้าแถวกัน เข้าแถวตามอายุสิเอาออกไปกินน้ำก่อนจังสิให้กินหญ้า สำหรับนางกวง อ่ะมาแล้วก็สิ เอานางกวงออกไปก่อนเพราะว่าเป็นผู้อาวุโสกว่าหมู่ ซุ่มน้อยๆนี่ก็จังถ้าไปที่หลังออกไปพร้อมกันบ่ได้ แล่นไปทั่วทีบทั่วแดน <laughs> แน่อย่ารังแกกันไปกวงเฮาออกไปกินน้ำก่อนเขากำลังท้องคือว่านั่นน่ะเนาะครับใจบ่ดี ลูกมาไกลก็ส้นก็ซิดเขาใจให้ คนคือว่านั่นแหละก็คือจังคนเป็นแม่ม่านนี่แหละเนาะครับเนาะไปกวงเฮาบาดนี้ อืม ตอนนี้ก็กินน้ำ กินน้ำอิ่มแล้วก็จังสิเอาไปกินหญ้า คือ เคยกินน้ำตอนเช้าก็กินตอนเช้านั่นแหละเนาะครับ เดี๋ยวนี้กำลังตั้งท้อง ก็สิออก กุมภามีนาวันที่หนึ่งมีนานะครับ วันที่หนึ่งมีนาก็ออกหลัง เดือนนี้ละนะครับวันที่หนึ่งมีนาคือเขาสิออกก็บ่ฮู้ว่า จักสิแม่นเพศแม่หรือเพศเถิกละอยู่ในท้องเขาก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ตั้งท้องมา สิบกว่าเดือนแล้วนะครับ อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับสำหรับนางกวงแต่ว่าตัวอื่น บ่ได้รับรองบ่ได้หูจักว่า มันสิท้องจักเดือนเนาะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันก็ท้องบ่คือกัน แต่ว่านางกวงนี่ก็ ประมาณ สิบเอ็ดเดือนหรือว่า มีนาเนาะครับวันที่หนึ่งมีนานี่คลอดครับ ก็ตอนคลอดก็สิส่งข่าวให้ เอฟ ซี หูจักคือเก่านั่นละ <laughs> เวลาเขาสิคลอดก็ได้เนาะครับ หากินอุ้ยกินน้ำว่ามันธรรมดาเนาะครับปานเที่ยงสูบน้ำมันกิน อืม เพื่อนของเขาก็บ่ใครป่าขังกันดอก ก็อยู่เลาะๆเขากันนี่ละ <laughs> สิกินน้ำหลายกินน้ำโดน ต่างผิดปกติของควายที่บ่ท้องอยู่เนาะครับเนาะเขาสิกินหลาย กินน้ำ เอายังว่าได้อิ่มติ ห่วย กินคักกินแหน่อะไรแม่ล่ะคันแม่นสาปลาบ่แม่นมันบกโลตีดูด บวกปลาเอา เอาละไปเข้ารักบัดนี้ เข้ารักเดี๋ยวเสียวหญ้ามาให้เออ อ้าวกินอิ่มบ่อิ่มก็อิ่มเด้อบัดนี้ ล็อตสุดท้ายแล้วหญ้านะ ล็อตสุดท้ายแล้วถ้าเขากินเฟี้ยงเอาอย่างเดียว ท้องใหญ่แล้วล่ะกินหลายเลยเถาะ กินหลายหลายก็หาหญ้าบ่ไหวเด้ แนวผู้กินก็กินซื่อๆมันหญ้าแห้งอึด ก็กิน สมาชิกก็ตัวละลักละลักนั่นแหละเนาะครับเอาไว้รักไผรักมันก็อยู่ไผอยู่มันคำจังน้อยก็เขาคอกเดียวนี่ก็เป็นหูบอยากคำแน่แล้วล่ะ ตะเว้นก็อยากค่อยลงแน่แล้ว ครับสำหรับ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดทุกทุกท่านนะครับ ก็ค่อยติดตามค่อยให้กำลังใจพ่อใหญ่หวาดในเด้อ ว่าตั้งแต่ บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะครับเนาะพ่อใหญ่หวาดก็ดีใจภูมิใจหลายอยู่ดอกที่มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนเนาะครับ ครับก็สำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงซ้ำนี้ก็เนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดเบิดสุขูสุคนนะครับ อยู่ดีมีสุขร่ำรวยโชคหมานเบิดคู่หน้าคู่ตาเด้อครับเด้อพ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ